ทำไมไก่ถึงเป็นเนื้อสัตว์ที่ถูกกินมากที่สุดในโลก วันนี้ CWM2 จะพามารู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของเนื้อไก่กัน ไปชมกันเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อ สามพันห้าร้อย กว่าปี ที่บ้านโนนวัด จังหวัดนครราชสีมา ยายมาพบว่ามีไก่ป่าเข้ามากินข้าวเปลือก ในบริเวณบ้านพักของตนเอง ยายมารีบไปเรียกตามีให้มาจับไก่ป่า แต่เมื่อตามีมาถึง เขาก็คิดไปคิดมาแล้วเลือกที่จะปล่อยให้ไก่ป่าตัวนั้นกินข้าวเปลือกต่อไป หลายวันต่อมา ไก่ป่าตัวนั้นได้พาเพื่อนและครอบครัวไก่เข้ามาร่วมกินข้าวเปลือกของตามีและยายมา และนับตั้งแต่นั้นมนุษย์ก็รู้จักการเลี้ยงไก่ขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก นี่เป็นเพียงเรื่องราวสมมุติอิงประวัติศาสตร์ของบ้านโนนวัด สถานที่ที่มีการค้นพบการเลี้ยงไก่เป็นครั้งแรกนะฮะ แต่ใครจะรู้ว่าหลายพันปีหลังจากนั้น ไก่ได้กลายเป็นอาหารและแหล่งโปรตีนที่นิยมที่สุดของมนุษย์ แล้วไก่กลายมาเป็นเนื้อสัตว์ที่นิยมของโลกได้อย่างไร ต้องเท้าความถึงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โอ อี ซี ดี หรือองค์การเพื่อความร่วมมือเศรษฐกิจและพัฒนา ได้คาดการณ์ว่าการบริโภคเนื้อไก่ทั่วโลก อยู่ที่ราวๆ เก้าสิบแปด ล้านตัน ซึ่งคิดเป็นปริมาณการบริโภคที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อเทียบกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าบริโภคเนื้อหมูถึง สาม เท่า และมากกว่าการบริโภคเนื้อวัวถึง สิบ เท่า แต่ก็คงบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่จะบริโภคไก่เป็นเนื้อสัตว์หลัก อย่างเช่นประเทศจีน เนื้อหมูจะได้รับความนิยมมากกว่าเนื้อไก่เป็นอย่างมาก ทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้การบริโภคไก่นั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เริ่มกันที่ฝั่งของผู้บริโภค หรือความต้องการทางการตลาด อย่างแรกคือเป็นแหล่งโปรตีนที่ราคาเข้าถึงได้ อย่างที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมศึกษาในโรงเรียนว่า โปรตีนถือเป็นหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญ ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมร่างกาย ซึ่งสำคัญกับทุกช่วงวัยของมนุษย์ ด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าการเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นๆ ทำให้เนื้อไก่ เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพชั้นดี ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ต่อมาคือเรื่องของรสชาติที่อร่อย ปรุงง่าย กินง่าย และเป็นมาตรฐาน เรื่องนี้ ถือว่าสำคัญไม่แพ้เรื่องแรก แต่ละส่วนของไก่นั้นสามารถนำมาปรุงเป็นเมนูอาหาร ที่มีรสสัมผัสที่แตกต่างกันไป ตามความชอบของแต่ละวัฒนธรรม การทำอาหาร ในทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นเมนูไก่ย่างส้มตำของไทย หรือไก่อบของฝรั่ง เราลองนึกภาพไก่ทอดร้อนๆ ไม่ว่าประเทศไหน ก็จะมีสูตรที่อร่อยถูกใจคนในประเทศนั้นๆ จนมีเชฟร้านอาหารนำเมนูไก่มาเป็นตัวชูโรงขยายสาขาไปทั่วโลก แล้วนั่นก็คือ เค เอฟ ซี ส่วนที่บอกว่าเป็นมาตรฐาน เพราะว่าเนื้อสัตว์ปีกอย่างไก่นั้นต่างจากเนื้อแดงของสัตว์ชนิดอื่นๆ อย่างแพะ แกะ วัว หรือหมู ที่จะมีกลิ่นเฉพาะตัวตามเมนูอาหาร และสภาพภูมิอากาศในแต่ละประเทศ ยังไม่รวมถึงการจำกัดทางศาสนา ในบางศาสนา ซึ่งจำกัดการบริโภคเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัว ทำให้เนื้อไก่เป็นเมนูที่เป็นมาตรฐานสากลไปโดยปริยาย ต่อมา เรามาดูฝั่งของผู้ผลิตกันบ้าง ต้องบอกว่าไก่นั้นถือเป็นสัตว์ที่เหมาะกับการเลี้ยงในรูปแบบอุตสาหกรรม และผลิตออกมาได้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่า เลี้ยงง่ายโตเร็ว ใช้พื้นที่น้อยและมีต้นทุนที่ต่ำ แถมยังทำรอบในการผลิตได้มากกว่า หนึ่ง ปี เพราะในเวลาการเลี้ยงเพียงแค่ หกถึงแปด สัปดาห์ สำหรับไก่เนื้อก็สามารถจับขายได้แล้วนะ ในขณะที่หมูและวัวนั้นแม้ว่าจะมีสารอาหารที่มากกว่า และมีรสชาติที่ถูกปากมากกว่าสำหรับหลายคน แต่ก็ต้องใช้ต้นทุนในการเลี้ยงและการดูแลรักษาที่สูงมากกว่า รวมถึงการนำไปขายเพื่อการเป็นอาหาร แต่กว่าจะได้เงินมาก็ใช้เวลาไปนานปี หลายประเทศที่เคยบริโภคเนื้อหมู มากกว่าเนื้อไก่ในอดีตอย่างในยุโรป หรือประเทศที่นิยมบริโภคเนื้อวัวอย่างในสหรัฐอเมริกา และในอเมริกาใต้ก็หันมาบริโภคเนื้อไก่ มากกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่น อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่มีสภาวะเงินเฟ้อกำลังแรงแบบนี้ ราคาของเนื้อไก่บ้านเราเองก็มีราคาสูงขึ้นเช่นกันนับตั้งแต่ช่วงปีโดยราคาไก่หน้าฟาร์มในช่วงต้นปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ปัจจุบันนั้นราคาไก่หน้าฟาร์มอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสาเหตุก็มาจากต้นทุนในการเลี้ยงที่สูงขึ้นเนื่องจากราคาวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการทำอาหารสัตว์อย่างยางธัญพืชและปุ๋ย ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการปลูกพืชอีกที นั่นอยู่ในช่วงขาขึ้นมาเป็นระยะเวลาหลายปี โดยล่าสุดได้รับผลกระทบทางสงคราม ระหว่างยูเครนรัสเซีย และต้นทุนทางพลังงานที่แพงขึ้น รวมถึงข่าวการจำกัดการส่งออกเนื้อไก่ของประเทศเพื่อนบ้าน อย่างมาเลเซียเมื่อไม่นานนี้เองก็ทำให้ราคาไก่ในตลาดสูงขึ้น และจะสะท้อนกลับมาอย่างราคาเนื้อไก่ภายในประเทศไทยอีกที แต่ไม่ว่าอย่างไร เนื้อไก่ก็ยังคงเป็นเนื้อสัตว์ที่มีราคา คุ้มค่าที่สุด ต่อสารอาหารเมื่อเปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์อื่นๆ และทั้งหมดนี้เป็นข้อสรุปว่า ทำไม why ไก่ถึงเป็นเนื้อสัตว์ที่ถูกกินมากที่สุดในโลก โดยที่คนไทยต้องภูมิใจว่าเป็นประเทศแรกๆเลยนะครับ ที่รู้จักการเลี้ยงไก่ก่อนชาติใดๆอื่นๆในโลก และการที่คนไทยคุ้นเคยกับการเลี้ยงไก่มานาน ก็อาจเป็นเพราะสาเหตุที่ทำให้พยัญชนะตัวแรกของภาษาไทย ถูกเลือกให้เป็นพยัญชนะ กอไก่นั่นเอง และทั้งหมดนี้คือ Come with me HOWTO สวัสดีครับ
All right, you ready?
Street Fighter six.